สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์ปิยพงษ์ทุ่งเย็นอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง สถาปัตยกรรมประเภทศาสนสถาน วิชาทัศนศิลป์ กลุ่มสาระศิลปะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ เครือโรงเรียนมาลีวิทย์ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างเอ่ย งานสถาปัตยกรรมแบ่งออกเป็น 2 ประเภทได้แก่ สถาปัตยกรรมที่อยู่อาศัย ซึ่งมาสเตอร์ได้อธิบายเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้จะเรียนกันเรื่องสถาปัตยกรรมประเภทศาสนสถาน ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเอ่ย โบสถ์หรือวิหาร เป็นสิ่งก่อสร้างทางศาสนา ทั้งพระพุทธศาสนา ศาสนาคริสต์นะครับ ศาสนาอิสลาม และก็ศาสนาฮินดู ตัวอย่างนะครับเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ สถาปัตยกรรมประเภทศาสนสถานนะครับ ภาพแรกก็คือโบสถ์กะละวา วัดแม่พระลูกประคำ ภาพที่2นะครับเป็นมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการสร้างเพื่อศาสนาโดยตรงนะครับ ส่วนของเจดีย์นะครับ เป็นสิ่งก่อสร้างทางพระพุทธศาสนา มียอดแหลม แล้วจะมีลักษณะที่สูงนะครับ มีทั้งทรงกลมและทรงสี่เหลี่ยม ส่วนใหญ่นะครับ จะนิยมสร้างให้มีการย่อมุม อย่างเช่น ตัวอย่างในภาพนะครับ เป็นพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง ในส่วนของปรางนะครับ ปรางเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีลักษณะที่โดดเด่นนะครับ ทั้งของศาสนาพุทธและก็ศาสนาฮินดู มีลักษณะคล้ายปราสาทย่อส่วน นิยมสร้างนะครับด้วยศิลาแลงหินทรายหรืออิฐ บางที่ก็จะมีการฉาบปูนนะครับ เพื่อประดับลวดลายสวยงาม มาสเตอร์มีภาพตัวอย่างให้ดูนะครับ ด้านซ้ายเป็นพระปรางวัดพระรามนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ส่วนภาพที่2นะครับ เป็นพระปรางวัดอรุณ อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวมาทบทวนกันนะครับ งานสถาปัตยกรรมคือ อาคารสิ่งก่อสร้างที่อยู่อาศัย วัดพระราชวัง ซึ่งแต่ละท้องถิ่นนะครับ จะสรรสร้างรูปแบบที่แตกต่างกัน แต่ยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทย และมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่นครับ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ สถาปัตยกรรมประเภทที่อยู่อาศัย แล้วก็สถาปัตยกรรมแบบศาสนสถานนะครับ คราวที่แล้วมาสเตอร์ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าสถาปัตยกรรมประเภทที่อยู่อาศัยนั้นจะมีเรือนไทย ปราสาท ราชวัง แล้วก็ตำหนักนะครับ ส่วนประเภทศาสนสถานนะครับ ก็อย่างเช่นโบสถ์มัสยิด เจดีย์และปราง แต่ทั้งสองสิ่งนี้นะครับ ก็ยังมีความเป็นไทย สะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรืองแล้วด้านศาสนานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ